ตั้งนี้
ทำดีอย่าไปสนโลก
เอ้าทำไมไม่เห็นหน้าวะ
ใคร ใครอยากเฮใครอยากให้ปากีทริปของพวกเราสี่คนเกิดขึ้นบ้างครับ
บังมามุมนี้กันไหม ได้สองเครื่อง
แนวนอนไหม พี่เอาแนวนอนไหม
นั่งด้วยกันไหมไอ้ตั้งด้วยกันไหมบัง
พี่น้องไม่อยู่ครับ พี่น้องกลับไปแล้ว
บังตั้งบนกล้องผมก็ได้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าทวนอีกทีนะ เดี๋ยว สำหรับคนที่ อ่าติดตามโปรเจกต์ Go to ปากีของพวกเราสี่คนนะฮะ อ่าพวกเราก็ได้ พยายามทำตามความฝันแล้วด้วยการ ออกล่าเงินทำหมวกขึ้นมาขาย
เอาแรก
อุ้ย
วันนี้หลังจากผ่านไปเจ็ดวัน มันก็สิ้นสุดแล้ว เราจะสรุปให้ฟังว่าเป็นไงบ้าง
ครับผม ได้กำไรอย่างล้นหลาม
โอ้ ระวังไลฟ์ปิดนะครับ มีเพลงสดด้วย
อ๋อ
งั้นเรา คุณจะรอคนอีกนิดไหม แล้วก็พูดให้ฟังแถลงเลย
เรา เราแถลงแถลง
โอเค <laughs> ปากีสถานก็ เล่าให้ฟังแบบไม่มีฟอร์มนะ
สวัสดีครับ
พวกเราเว้ย ไม่มีตังค์เว้ย พูดตรงๆเลย ไม่มีตังค์อาจจะมีบ้างบางคน แต่ พวกเราไม่ได้มีครบทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราคิด เราต้องช่วยคนที่ไม่มีตังค์
น่าสลอน
เราก็เลย ผลิตหมวกขึ้นมา ระดมทุนขายเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปอุดรูรั่วของเพื่อนที่เหลือ เพื่อที่จะได้ไปกันทุกคน อันนี้คือภารกิจหลักที่สุดที่เราอยากจะทำทุกคนต้องได้ไปพร้อมกัน ผมบอกกับทีมทีมแล้วทีมทีมเนี่ย เห็นด้วยว่าถ้าเราไปไม่ครบทั้งสี่คน เราจะไม่ให้มันเกิดขึ้น เราก็จะไม่ไป เราต้องไปพร้อมกัน ตอนนี้ แวนทริปได้ขายไปแล้วเจ็ดวัน เต็มวันว่างของพวกเราแล้ว เราทำเต็มที่แล้วกับการออกหน้างานขายนะครับ ผมเราทำหมวกกันมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งผลที่ออกมาแม่งไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยเว้ย มันขายค่อนข้างยากมาก อาจจะด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ความ โปรโมทน้อยหรืออะไรก็ตามของพวกเรา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ต้องยอมรับกับมัน อาจจะหมวกไม่ได้น่าสนใจเอง โปรโมทน้อยเกินไปหรือว่า แล้วไม่รู้แหละ เออ มันก็ไม่ได้ตามเป้า แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่า เราโคตรพยายามเลยนะ เออ พยายามเท่าที่สมองโง่ๆของพวกเรา จะ จะด้นกันไปได้อะ เออ เราก็อยากไปเว้ย แล้วก็อยากทำให้มัน
ทำไมกูอยากร้องไห้วะ
เราก็อยากให้ซีซั่นสองมันเกิดขึ้นเพื่อกุยทางให้คนไทยแม่งรู้จักคาราโกลัมไฮเวย์ ตอนเนี้ย สรุปเลยดีกว่า เราขายได้ไม่ดีแล้วก็แต่อย่างน้อยที่สุด เราคุยกันว่าขอให้ขายได้เพื่อเอาเงินน่ะ ไปแตะปากีให้ได้มีค่าเครื่องบินมีค่าทำเอกสาร แล้วก็ส่วนค่ากินค่าขากลับเนี่ยถ้ายังไม่มีช่างหัวแม่งซึ่งตอนนี้ เราทำได้ฮะเรามีเงินแค่ ไป แต่เราไม่มีเงินอยู่ที่นั่นนะตอนนี้ และเราคุยกันว่า เราจะไป เราจะไปเราจะทำให้มันเกิดขึ้นต่อไป มันเกิดขึ้นแล้วเนาะมันเกิดขึ้นนะพวกเราเนาะ
เย้
เย
เพราะฉะนั้น
้
แม่งเหมือนกำลังแสดงเลยสัตว์
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอ่าเฮ้ยขอบคุณมากถึงถึงแม้ว่าจะขายได้น้อยแต่สำหรับคนที่ support เรา ที่ผ่านมาผมพวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวังอ่าไม่ใช่ว่าขายได้น้อยไม่ได้ตามเป้าแล้วจะไม่ไปแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่า เราต้องไปเพื่อคนจำนวนเหล่านั้นถึงไม่กี่ร้อยใบก็ตามคนหนึ่งร้อยใบนั้นต้องได้เห็นปากีเพราะฉะนั้น เราจะไปขอบคุณมากพวกเรามาขอบคุณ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 ทุก
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากคร
ขอบคุณคร
คนนะครับขอบคุณนะคัรับ
บขอบคุณคร
ับ
ขอบคุณนะครับ
ับ
ขอบคุณที่สนับสนุนนะฮะ
อ่ะ นะครับถึงแม้จะอ่าไม่ได้ราบรื่นแต่ก็ว่ากันต่อไปเรื่องเงินจะไปจะกินที่ไหนเครื่องบินขากลับเราจะ
จัดการยังไง
เราจะจัดการยังไงช่างแม่งก่อนขอให้ได้ไปเออแล้วก็ไปตายเอาดาบหน้าพวกเราแก๊ง
แกงห่วย
เออแก๊งห่วยการละครั้งหนึ่งปั่นจักรยานที่ปากีสถานแม่งต้องเกิดขึ้น
การละครั้งหนึ่งห่วยแตกชิบหาย
<laughs> รอดูรอดูก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเงินที่มีทั้งหมด
สองร้อยคนแล้วครับสองร้อยคน
แล้วไม่มีสต็อกแล้วไปซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็
เออเราเราบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีเงินเหลือแล้วเพราะว่า
ไม่เหลือเท่าไม่เท่าไหร่เป็นหนี้อีกต่างหาก
ติดหนี้ครับ ไอ้เหี้ย
<laughs> เพราะหมวกที่เบิกออกมาเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งขายไม่หมด
เออ
เออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว พอไปถึงแล้วอาจจะ เกิดอะไรขึ้นก็ได้เรายังมีพื้นที่มันมีเวลาขายได้อยู่
อืมอาจจะขายออนไลน์ต่อ
แต่ไป ไปไปตายเอาดาบหน้า
สำหรับใครที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากจะสนับสนุนยังมี หมวกเหลือสต็อกอีกบานเลย
อ่ายังไงก็ add ไลน์เบียร์สดช็อปได้นะเออฝากโปรโมทนิดนึงอันนี้พูดตามจริงเลย
เออ
อ่า add เบียร์สดช็อปก็ยังมีหมวกของเราขายอยู่เราอาจจะใช้เงินนั้นน่ะดำเนินดำเนินทริปภายในทริปได้อยู่อ่าค่ากงค่ากินภายในปากีสถาน
หรือถ้าใครอยู่แถวมีนบุรีตอนนี้รีบมาเลยก่อนที่เราจะออกไปจากที่นี่แล้วนะเออตอนนี้เรายังอยู่ที่นี่กันอยู่แล้วก็ภายในประมาณสักชั่วโมงนึงอ่ะเออรีบมาเลย
อ่า ถ้าใครไม่สะดวกก็ตามนั้นฮะ add เบียร์สดช็อป ยังขายอยู่ยังไงก็ขอบคุณเฮ้ยขอบคุณจริงหนึ่งร้อยคน
ขอบคุณมาก
จะกี่
คร
ๆขอบคุณมากัๆ
คนก็ตามแต่
บ
เท่าไหร่ก็แล้วแต่
แม้แต่คนที่มาหาเราแล้วก็ให้กำลังใจถึงแม้ไม่ได้ซื้อก็ตามแต่เดี๋ยว เราก็เชื่อว่าคาราโคลัมไฮเวย์เป็น route ในฝันถนนที่พระเจ้าสร้างโลกนี้มา แล้วเราสมควรที่จะรู้จักเส้นนี้ แล้วพวกเราจะพาพวกคุณไปรู้จักถนนเส้นนี้ ถ้าเป็นไปได้เราจะกลุยทาง แล้วบอกรายละเอียดว่ามันดียังไง เผื่อพวกคุณจะได้รู้จักและ
อยากไป
ไปตามฝันเหมือนพวกคุณเหมือนกันอะไรแบบนั้น โอเค ขอบคุณครับ แถลงประมาณนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ Go to ปากีมันเกิดขึ้นเว้ย
สลามอะลัยกุม
Go to ปากี
เอ้ย พวกเรา
Go to party เอ้
Go to ปากีเฮ้
ยทำไมเสียงมึงอ่อยจังวะ
น้ำตาเลยขอบคุณมาก
ต้องแก่คนอ่ะ
ไปละ
บัง
ออกไงวะ
เสร็จสิ้นโอเคก็อย่างที่ได้ฟังไปเมื่อกี้แหละ ใคร อยากจะอุดหนุนหมวก แกะแปะแกะแปะแกะแปะนะสำหรับการสนับสนุนสมทบทุนไปปากีของพวกเราก็
หล่น
หลุดเลย
หน้าจอแตกเหรอ
ไม่แตกมันแตกไปแล้ว
แต่ ไม่มีอะไรห่วยกว่านี้แล้วถ้าจะแตก
อ่ะ
ต้องหาสปอนเซอร์สินค้าช่วยเดินทาง ตอบตอบแทนหน่อย
อะไรอ่ะ ตอบแทนอะไรอ่ะ
เขาถามว่าเอ้ยเขาบอกว่า ต้องหาสปอนเซอร์สินค้าช่วยการเดินทางครับ
เอ่อนี่ก้อนเก่ายังไม่หมดเลยครับ <laughs> นี่ก้อนใหญ่ด้วย
สปอนเซอร์สปอนทำไมไม่ขอสปอนเซอร์เออ
อ๋อ ก็ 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 เราคิดกันแบบนี้ เราคิดว่าถ้าเป็นไปได้อย่างดีที่สุดเราจะ
ไปแบบไม่มีภาระ
ไปแบบไม่มีภาระเลย ไปแบบเป็นพวกเราอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมไปแบบไม่ต้องรับผิดชอบ
ไปแบบ ไม่ต้องมีงานไปทำ ไปมีสละ มีอิสระบนนั้น อันนี้คือ choice แรกที่เราจะทำ แล้วเราก็นั่นแหละ เราทดลองแบบนี้แล้ว สุดท้ายก็ต้องยับ
อืม
ยอมรับผลที่มันตามมา แล้วก็การหาสปอนเซอร์ก็ไม่ใช่ง่ายเนาะเออ
ไม่ง่ายไม่ง่ายยกเว้นว่าเขาจะวิ่งมาหาเราอ่ะอันนั้นโอเคแต่เวลาเราไปหาเขาอ่ะเรามักจะโดนบังคับอะไรบางอย่างที่ทำให้เสีย
ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ง่าย
จังหวะ
จังหวะในการเดินทางอืม
จะโคนในการเดินทาง ซึ่ง
แต่ก็ขอบคุณมากที่แนะนำ
ใช่
ขอบคุณมากที่แนะนำ
เอ่อ อะไรนะ ไม่อยากเป็นภาระ เป็นไงล่ะพวกมึงสองแสน
ไอสัตว์ตอนนี้ภาระชิบหายกว่าขอสปอนอีก
เป็นเป็น เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ก็ประมาณนั้นทุกคนแต่เอาจริงๆช่องนัตพัฒน์ยังเปิดรับสปอนอยู่นะครับ ใครอยากมาเป็นสปอนช่องนัตพัฒน์ก็มาได้นะแต่ช่องเบียร์สดไดอารี่ก็ตามสไตล์ครับไม่รับสปอนแต่นัตพัฒน์ยังรับอยู่นะทุก product เข้าได้นะครับก็ลองถ้าเป็นผู้ประกอบการมี product อยู่ในมืออยากโปรโมทเราคิดว่า product ของท่านเหมาะสมที่จะมาโปรโมทอยู่ใน ช่องนัตพัฒน์กับทริปคาราโคลัมไฮเวย์เนี่ยก็สามารถ สนับสนุนได้นะเออก็หรือไม่ก็อุดหนุนหมวกเราก็ได้นะครับโอเคตอนนี้ก็อยู่ที่เจมห้าร้อย อืมซิตี้ฟาเอ้ยซิตี้แคมป์นะครับมาได้มาเจอกันได้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็จะ move ออกจากที่นี่ โอเคขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะ ยังไม่กลับพี่ตั้มมาหาเปล่า ผมไม่เห็นโปรโมทเลยครับ ที่รู้คือเห็นจากพี่แอ๊ะคาชาติกาศโพสต์สู้ๆ นั่นแหละครับ ก็ด้วยอะไรหลายอย่างทำให้หลายๆคนไม่เห็นการโปรโมทของการขายหมวกครั้งนี้ เออ นั่นแหละ มันอาจจะโปรโมทไม่ดี หมวกไม่น่าสนใจ หรืออะไรประมาณนั้นทำให้เราไม่ได้ยอดขายตามที่เราต้องการ อืม มันก็ประมาณนั้นแหละ เอาจริง เอาจริงๆ นัตพัฒน์รับสปอนเซอร์นะครับ แต่พี่เบียร์เนี่ยเขาไม่รับ อืม ถามว่าจะตีกันไหม ก็คงไม่ตีหรอก เพราะว่ามันอยู่ในช่องผมไง ผมก็หาโอกาสขาย แบบของผมนะ ตอนปั่นอะไรเงี้ย อืม ถ้าอยากสปอนก็ติดต่อกับพี่แหม่มเลยนะ พี่แหม่ม เบอร์ก็จะอยู่ในเพจนะครับ เข้าในเพจดูได้เลย ติดต่อได้เลย หรือไม่ก็ใต้คลิปต่างๆ จะมีเบอร์อยู่ ติดต่อพี่แหม่มนะ ติดต่องานติดต่อผ่านเร่ร่อนได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวันนี้นะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นที่นี่ เออ นี่ อยู่ที่ จุดกางเต็นท์ของพี่เจมส์นะฮะ นี่เจมส์ห้าร้อย City Camp นั่งกันอยู่หลายคนเลย
ท้ายพี่วาดอ่ะจะเก่งโพสจะเก่งในการคุม direction ของการตัดต่อ
คนดัง
ดังนั้นคือถ่ายมายังไงมันคุมโพสให้สนุกได้มันก็เลยโอเคเป็นเรื่องที่ยอมรับได้
นี่ครับ หมวก หมวกของพวกเรา นี่มีองค์มีอาร์ม ราคาก็ตามนี้เลยนะ แปดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ อ่า เป็นทรงหมวกแก๊ปอย่างนี้นะครับ เขาเรียกอะไรนะ duckbill แล้วก็มีอาร์มให้ห้าชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทรง bucket hat นะครับ นี่ เป็นรุ่นซนนะ ออกไปซนกัน แล้วก็เสื้อพี่เบียร์ หนังสือพี่เบียร์นะครับ แล้วก็มีเสื้ออิสระเสรีของพี่เบียร์อีก มีกาแฟบางวัน ประมาณนี้ นี่โปสการ์ดของหมิงนะ มาแจม นี่ประมาณนี้เลย บรรยากาศ ใครอยู่แถวนี้มาเจอได้นะ ก่อนที่พายุมันจะมาตรงนู้น <laughs> มันน่าจะพัดมาทางนี้นะฮะ เพราะดูจากลมนี่ น่าจะประมาณนี้เลย แล้วลมแม่งพัดมาทางนี้ด้วยนะ
อ๋อ รู้แล้วว่านกมันหนีอะไรมา
หนีฝน
หนีฝน
หนีมึงอะ